ดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นวันที่ ห้าสิบเจ็ด ของการสวดมนต์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ห้า ห้าสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านาย Jirapong Louchai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสุมันตาจักกวาเวสุอัตถคฉันตุเทวตาสัตตมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัพคโมคทังสักเคกาเมจารูเปคิริ สิขารตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนะหะ คหเน เคหะมัตถุมหิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรวยัมพทันตาธัมมสวนกาโรวยัมพทันตาธัมมสวนกาโรวยัมพทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธาภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมาภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆาภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควะพุทธังภควันตาภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจริยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัสสะเพรมนุสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิสาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทะภูตานิสมคตานิภุมานิวายานิวาอันตริเขสเพวะภูตาสุวนาภวันตุอโถปิสกัญจสุนันตุภาสิตันตัสมาหิภูตานิสาเมธาสพเพเมตังกโรธมนุสยาปชายทิวาจารัตโตจาหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรัคขะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทะวาหุราวาสักเคสุอายังรัตนาปณีตังนะโนสมังรัต อัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังอปานิตังยะทัคคทาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวานายีสุจิงสมาธิมันนตาลิกัญญมหุสมาธินาเตนะสโมนะมิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสหาตันตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะ สาวกาเอเตสุทินานิมหปรานิอิทัมปิสังเกรัตนาปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาหัพเพนะนิกามิโนโคตมัสสาสานามิหิเตปฏิปตา มะตังนิคันหารัตถามุนานิพุติงพุญชามานาอิทัมปิสังเกรัตนาปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะถินทขีโลปัทวิงสิโตสียาจตุพิวาตาภิอสัมปกัมปิโยอถูปมังสัพ สัมปุริสังวาทามิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเฆรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิภิวาวยันติคัมปีปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติปุสัปปมันตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเฆรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหวละทัสนาสัมปทายะอตัตยสุธัมมาจหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพัตตาวาปิยะถันติกิจิจตุหปเยหิ จะวิปปมุตโตชะ จาพิฐานานิอภัพโภกตุงอิทัมปิสังเกรัตนาปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปปะกังกเยนะวาจายุทัสเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิชะทายะอภัพพตาสินทปทัสสะวุฒาอิทัมปิสังเกรัตนาปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วนะปักขะคุมเปยถาปุสิขตะเคหิมหามะ วาเสปทะมัสมิงคิมเหตัตถุปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานะคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวรหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรนังนวังนัตถิสัพพวังวิรัตตจิตตายติเกภวิสมิงเตขีนาปีชาอวิรุหิฉันทานิพันติทีราชะถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวานตริเขตถาคตังเทวนุสาปูชิตังพุทธังนัมสสามะสุวัติโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวานตริเขตถาคตังเทวนุสาปูชีตังธัมมังนัมสสามะสุวัติโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวานตริเขตถาคตังเทวนุสาปูชีตังสังฆังนัมสสามะสุวัติโหตุ บทที่สิบเอ็ดรัตนาติยปริตสัพพะโลควินิมุตโตสัพพะสันตาภวชิโตสัพพะเว เวระมติกันโตตินพุตโตจตุวังภวะสันติปิโย วิวัชตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุต ตาปัจจายโนจตารโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตยปริยสุเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสทิงภิกขุสั สหัสเสนะตันตละโขภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังอภิกเวอทิตตังกิจจาอภิกเวสัพพังอทิตตังจักขุภิกเวอทิตตังรูปาอทิตตาจักขุวิญญาณาทิตตังจักขุสัมผัสโสทิโตยังปิทังจักขุสัมผัสสะปัญชยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาทิตังจติยาชรมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิตุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธามิโสตังอทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณาทิตังโสตสัมผัสโสทิโตยังปิทังโสตสัมผัสสะปัญชยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปีทิตัง อทิตตังชนะนิยาพจนะมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิตุมนัสเสหิอุปยาเสหิเทอันตันติวาธามิคณาทิตังคันธาทิตาคณวิญญาณาทิตังคณสัมผัสโสทิโตยังปิทังคณสัมผัสสะปัญชยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชติยาชนะมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิตุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธามิ ชิวหาทิตาละหาทิตาชิวหาวิญญาณาทิตังชิวหาสัมผัสโสทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาทิตังชติยาชรมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิตุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาตามิกายโยทิโตโหทัพพาทิตากายวิญญาณาทิตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชติยาชรมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิตุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธามิมโนอทิโตธรรมาทิตามโนวิญญาณาทิตังมโนสัมผัสโสทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาทิตังชติยาชรมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิ อุปยาเสหิอธิตันติวาทมิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสมิง สุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ
อันนี้น้องอะไรเนี่ย
โสตสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ ฆานสมิงปินิพินทติตัสคันเทสุปินิพินทติฆานวิญญาเนปินิพินทติฆานสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังฆานสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชิวหายะปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ กายสมิงปินิพินทติจักโผทัพเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติมนัสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ นิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตามีติญาณังโหติขีนาชาติวุฒิตังพรหมจริยังกตังกรณียังปาปะลัง อัตตายาติปชานติติอินทมโวจะภควาตันตมนาเตภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงอิมันมินจะปนะเวยะกรณสมิงบัญญมเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปทายะอาสาเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสามอนันตลักขณสุตตังเอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิขทะเยนะตะละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันมาเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังรูปังภาทยะสังวัตเตยะละเพถะจรูเปเอวัมเมรูปังโหตุเอวัมเมรูปังมาโอเหโอโหสินติยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังภาทยะสังวัตตินะจรปติรูเปเอวัมเมรูปังโหตุเอวัมเมรูปังมาโหสินติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสังนยิทังเวทนาปัตยะสังวัตเตยะละเปถะจะเวทนายะเอวัมเมเวทนาโหตุเอวัมเมเวทนามาโหสินติยสมาจะโขภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาภาทยะสังวัตตินะจรปติเวทนายะเอวัมเมเวทนาโหตุเอวัมเมเวทนามาโหสินติสัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังสัญญาปัทยะสังวัตเตยะละเพถะจะสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาโหสินติยสมาจะโขภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาภัตยะสังวัตตินะจรปติสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาโหสินติ สังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสังสุนยิทังสังขาราภัทยะสังวัตเตยุงละเพถะจะสังขาเรสุเอวัมเมสังขาราโหตุเอวัมเม สังขารามาอเหสุนติยัสมาจะโขภิกขเวสังขารานัตตาทัสมาสังขาราภัตยะสังวัตตินะจารภติสังขาเรสุเอวเมสังขาราโหตุเอวเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสุวิ วิสะนะ นะยิทังวิญญาณังอภัตยะสังวัตเตยะละเพถะจะวิญญาเนเอวัมเมวิญญาณังโหตุเอวัมเมวิญญาณังมาโหสินติยัสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภัตยะสังวัตตินะจารปติวิญญาเนเอวัมเมวิญญาณังโหตุเอวัมเมวิญญาณังมาโหสินติตังกินมัญญถาภิกขเวรูปานิจจา วานิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสัมนุปติตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญถาภิกขเวเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญถาภิกขเวเว วิญญาณังนิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกินจีรูปังอตินะหปัจจุปันนะอัจฉตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันตุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายถาภัพพัง ยากจิเวทนาติหัมจุปันนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาตุเลสันติเกวาสัพพะ เวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภัพพังยากจิสัญญาอติตหปัจจุปันนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันตุเลสันติเกวาสัพพะสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภัพพัง เยเกจิสังขาราติหจุปันนาอัจฉตาวาพาหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันตุเลสันติเกวาสัพ เพสังขาราเนตังมะมะเนโสหานัสมินะเมโสอันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภัพพัง ยังกินจิวิญญาณังอติหจุปันนังอัจฉตาวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันตุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภัพพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินทติเวหานายาปีนิพินทติสัญญายาปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตามีติญาณังโหติขีนาชาติวุฒิตังพรหมจริยังจตังกรณียัง นาปรังอัฏฐตายาติปชานาติติอินทมโวจะภควาอันตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควาภาสิตังอภินันทุอิมันมินจะปนะเวยยการัสมิงพัญญมเนปัญจวัคคียานังภิกขุนาอนุปทายะอสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ